เรียบร้อย
หนาคือคนดกแม่นบ่ คอมเมนต์มาเบิ่งแม่นอยู่บ่หนาคือคนดก
เอาสอเสือกันอยู่บ่
สอเสือ โอโอ
บอแบะปอ
ปลา
ปอปลา
พอเพิง
พอเพิงพอฝน
พอผู้
พ่อผู้ พ่อไฟ
หมอแมว
หมอแมวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่อโอ
ฮะ
อโอ
อโอก็มาอีก กำลังเดินทางไปที่หน้าครับไปเอาไก่ครับ ไปเอาไก่ก็เอาเขียดพี่น้องเพิ่นว่าเอาไปเอาเถอะ จำทางไปหรอกแต่ว่านี่พาลูกน้องมานำครับนี่ โอ้ ลงไทยลงลุมบ่ ฮะ ลงนี่ก็ได้มั้ง อ๋อ เบิ่งกันเลยพี่น้อง หวยขมวน หวยขมวนหวยขมวนพี่น้อง ได้อยู่ สบาย ว่า หมดลงไปยิงเลยว่ะครับ เฮ้ยไปง่ายๆเลย ถ้าพ้นก็ยากกว่านั้น โอ้ยสวัสดีครับขึ้นมาไหนพี่น้องสุดยอดครับเลย นี่นะครับคือทางไปหน้าของ ไอ้ พ่อเฒ่าของเขยลาวครับนี่ โอ้เขาเฮ็ดนักหัววะ เอาใหม่แบบนี้เลยค่า ให้ละกู อ่ะ ไฟไหม้ป่าบ่พี่น้องทางข้าง ฮ้อนหลายแล้ว ไประยะทางประมาณ 5 กิโลพี่น้อง ก็จะฮอดนา <laughs> ออกซ้ายบ่ครับ
เออ ยังบ่
โอ้ หน้าจนแดงหมดเลย เรียบร้อย หน้าจนแดงหมดพี่น้องเอ้ย แดดนี่คือคักแน่เลย ขนาดทาครีมเลยนี่ โอ้ คิดเบิ่งดีๆ เด้อ ไผจะมาเป็นเขยลาวพี่น้องเอ้ย จัง จัง ไป เพิ่นไปอยู่ ฮอดแล้วพี่น้อง เออ ปูนครับ
เปิดนะ
เดินมาไปกันนะ นี่พี่น้องฮอดละเถียงนี่ เบิ่งโลด เถียงที่หนุ่มต้นเคยมานอนแล้วครับนี่ เถียงตัวนี้นะครับ แต่มื้ออื่นครับ เพิ่นจั่งสิออกมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่นี่เนาะ สูบปอกสูบปลา ตอนนี้ก็เซาเมื่อยกันพี่น้อง อู้ เดินทางมานี่ จางแฮงอีหลี เบิดมื้อ จักสิรอดบ่รอด คือเมื่อยอยู่ นี่ครับ อาวุธเนาะ
อาวุธคู่กาย
ตอนนี้อยู่ที่ สปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นอยู่ไทยเด้อ สิว่า โอ้ มาถ่ายปืน ถ่ายปืน ไป ถือเอาของไปเถอะ ไก่ก็ได้แล้วพี่น้อง ให้น้องจับให้นี่ ไก่ เอ้า เขียดบ่ โอ้ เทสนี่แล้ว ไปเฮา ไป ไป เดี๋ยวสิกลับไปในบ้านครับบัดนี้ ไก่เห็นตั้งแต่ซ้ำน้อยๆ ซ้ำน้อยๆ ไป ขับได้บ่ล่ะ ครับ เออ เฮ้ย เหยียบเนี่ย เหยียบกัน เหยียบกัน เหยียบคนละครึ่ง เหยียบแล้วบ่ ตะแคง ตะแคงเอา ตะแคงตีนะ เออ ไป โอเค ไป let's go กลับบ้านครับพี่น้อง
ออกเดินทาง
เออ ไก่อะเด้ เขียดอะไรนะพี่น้อง ว่าหนุ่มต้นสภาพบ่ให้แฮงตอนนี้ไข้ขึ้นนะ เบิ่งบรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้ ไก่ตอกอะ พวกไก่ตอก ไก่กระต่ายมาใส่ที่ มาแถวไหน ฮะ ที่เห็นเมื่อคืนมาแถวไหน เออ มาแถวไหน ตัวใหญ่บ่ ตัวเดียวบ่ อากาศยามมื้อแลงนี่เนาะ พระอาทิตย์กำลังตก โอ้ เฟืองก็มี อบไก่อย่างนี้เนาะ เก่งเฮา เอ้ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับนี่
ใช่ละกบ
เห็นอยู่ใช่ละหัน
ฮะ
จะมาอาบ่
ไผ
ก็โอเค
บอกแล้วข่อยก็อัดสามารถนะข่อยบักเท่ง ผู้วง ไปบ้านสวนกันอยู่พุ่นแล้วพุ่น
เออ เพิ่นสิจักมาที่บัดนี้
ฮะ
พยาบาลน่ะ
อาเมืองอะดิ
โอ้
เพิ่นว่าคือบ่เอิ้นกูซั่น อ้าว บ่ฮู้แล้วว่าเจ้าสิไปลงมาเอาข่อย
อยากไปชมวิว
ฮะ
ก็อยากไปเที่ยว
ไปว่ามื้อแลงข่อยเขาเมือหันนอนหันข่อยยิงไปยิงกระต่าย เขาว่าเขาเห็นกระต่ายเมื่อคืน เอ้ย พอดีเลยเพิ่นว่า ยามมื้อเช้าไก่ป่าก็ลงมาหันหม่องหัวหน้า ฮะ สอง สอง บรรยากาศอยู่ทั้งครัวครับพี่น้อง โอ้ย คือว่าไต่ไฟแน่อีหละ ไต่ฟืนไต่ไฟเนี่ยมันหยัง มันเหมือดมันหยังกะได ฮะ เออ น้องแก้วเฮากะ โอ้ย
สู้ๆ เมื่อย
เอ้า ไอ้หนึ่งมานั่งนำบ่ โอ้ย ฮะ ว่าห้วย จานหนึ่งมาหาเห็ดซอยผู้สาวแม่นี่ จานหนึ่งมาหาเห็ดไก่ซอยผู้สาวแม่นี่
น้อยมาแล้วบ่
ฮะ
ไก่จะได้ไก่พันมาโอ้ ไผล่ะสิตั้งหางไก่น่ะ
เอ้า ไฟบ่เป็นไต่ไฟจะได้เพ่งอยู่บ่ติด ครับ ทีมงานแม่ครัวครับ ผู้สาวครับ พี่ อันน้องยังก่อน ยังก่อนนี่ฮะ ยังก่อน ยังก่อน
กัน
ฮะ
น้องกันระยะ
เออ กันระยะ
แต่ตื่นสายใหญ่ไหมเลย
เห็ดไก่เลยพี่น้อง
กันระยะ
เขียดก็มีครับ
กันระยะ อายุแต่ให้แต่มา
เขียด อันนี้สงสัยเราสิต้มมั่งไก่
ตอนนี้ครัวของเฮากำลังข้างหม้อเพื่อจะลวกขนไก่เนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นไก่ของเฮาที่จะสังหารในมื้อนี้ ค่ำคืนนี้ ว้า เมนูมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูปิ้งเนาะทุกคนเอ้ย ปิ้งไก่ ตอนนี้ของเฮากำลังทาหม้อมันฟดอยู่ หลังจากที่หม้อเฮาเดือดแล้วเนาะทุกคน เฮาก็จะมาลวกไก่ ตากล้องของเฮา หันใส่เฮาแนะนำเด้อ นี่ก็ลวกไก่เนาะ จุ่มลงไป ลวกหลายบ่ได้ จนให้มันเปื่อย ฮ้อนมือ ฮ้อนมืออีหลีตอนนี้ จุ่ม ได้แล้ว ไก่ของเราได้แล้ว จุ่มลงอีกบาทหนึ่ง นี่เราจะมาใส่นี่กระสานของเรา ทันได้ จะลกออกแบบง่ายๆเด้อ หลังจากที่เราลวกน้ำร้อนแล้วเนาะ ลวกออกปุดๆแต่ว่าหม้องนี้มันยังบ่ทันสุก เราจะลวกอีกบาทหนึ่งเนาะ มาลวกอีกบาทหนึ่ง มา จุ่มลงไป นี่ เทื่อหนึ่ง นี่ จุ่มเฮิงได้ก็บ่ได้ ไก่ของเรามันสิเปื่อย เวลาที่เราปิ้งแล้วมันสิบ่งาม นี่ มันจะลกออกง่ายๆเด้อ การลวกไก่ของเรามันก็บ่ได้ยากบ่ได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะ นี่ฉบับสาวลาวใต้เด้อเนี่ย ลวกแบบง่ายขนาดตีนของมัน มันก็สิแกะตีนมันออกได้บัดนี้ แกะบ่ได้เด้อ แกะบ่ได้เด้อ แกะบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง นะคะ นี่เนาะ เมื่อเชฟประจำบ้านของเรามาแล้ว เราก็เป็นมือกล้องเอา เพราะว่าเราขี้คร้านดกไก่ จะปะให้เพิ่นดก นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเอื้อยเราเนาะ จะเป็นเอื้อยกกต้นตระกูล สาวลาวใต้ บ้านไร่บ้านสวน อยู่แบบธรรมชาติ
ลวกไก่บ่อันนี้ตีนลกหยัง
เนาะ จักเด้ว เราก็บ่รู้
แก้ไว้ทันแก้ไว้ทัน
ตัวที่สอง หลังจากที่เราลวกแล้ว จะมาลองลวกเบิ่งว่ามันสิอันนี้ออกอยู่ ออกอยู่เนาะ นี่ ดอกแบบออกง่ายอยู่ แต่ว่าหม้องนี้สิหยาบๆ ลวกอีกบาทหนึ่งเนาะ
กูไปเอาน้ำคือกูไปผลิตดาวะ
ลวกอีกบาทหนึ่ง
แน่
จุ่มลงไปเด้อ
กำลังจมูกโอ้แต่งแต่งเกี่ยวกัน
โอ้ ว้า โอ้ ว้าว ร้อน น้ำร้อนมันกระเด็นมาถึกเรา อ้าว เชฟของเราก็เมื่อยแห้งนะกินน้ำเย็น
เอา
เอาไว้
เอาตัวนี้ไปลวกเอง
เมื่อเพิ่นบอกว่า มัน
ผ่าอีแสนผ่าตรง
จุ่มดก ยังบ่ทันได้เพิ่นก็ให้เรามาจุ่มลงอีก เมนูมื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยังเนาะ รู้อยู่ได้หาเราตีถามเฮ็ดหยังกินเนาะ
ไก่กลม
แม่นซะบ่ บ่แม่นปิ้งบ่
ปิ้งซะบ่
ปิ้งแต่ว่าเราว่าอยากปิ้ง
เนาะอีพอติว่าโต
บ่รู้เด้อตัวนี้เราก็บ่รู้คือกันเนาะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่เชฟหัวหน้าใหญ่เพราะว่าเราหั้นเป็นเชฟน้อยเราก็บ่รู้เฮ็ดตามคำสั่ง
แม่นกูบ่จักสิขัวไปขัวปิ้ง
แม่นบ่
มึงมาขัวบ่
ฮะ
ขัวปิ้ง
ฮะ
ขัวเฮ็ดปิ้งอ้าวมันคือบ่แดง
คั่วปิ้ง
ป่านั้นเนาะจะมันเป็นไรเป็นตัวเวรกรรมโดนๆนะ
เป็นอีกแล้วบ่ฮะ
อืม ดีแต่ว่าบ่ไปเอามาผ่า เอาเขาคือเว้าเลย
โอ้ บ่เป็นหยัง โซให้ทุกคนฟังเพื่อทุกคนบ่รู้ นี
อีนางมึงดกเป็นดวงกระดกซอยละ3เลยติ
่ ไก่ของเรา หนาคือคนดกแม่นบ่ คอมเมนต์มาเบิ่งแม่นอยู่บ่หนาคือคนดกนี่
เอออีเออเออ
เซ็ตโจรโดดมื้อแดงนี่
เจ็ดหยดเจ็ดย่างดัง
เจ้าต้องเป็นอาหารของข้า
มึงขอเห็นที่ขอคุบกินเมื่อย
แม่นซะบ่
แม่นซะบ่เจ้าซะบ่อ้าว
โอ้ ไปถึงเอาตัวหนึ่ง
นี่แม่นบ่หน้าตาของผู้ไปจับเอาไก่มาหะบ่แม่นไปดักของเขาบ่ นั่นข้อยแจ้งพ่อว่า
ไปผู้ได้ถือปืนแก็บเขา
ข้อยแจ้งพ่อบ้านจับเจ้าใดจะไปดักเอาไก่ข้อยอยู่นะหะ
ผู้ได้ก็สิไปขอนสิบ่หามาแต่ในบ้านวะ
นี่น้องน้อยๆของเฮานี่ก็
เออ โอ้ หมดแล้วเนาะ
เฮ็ดเวียกเก่งคือกันเด้อ น้อยๆก็เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ปลูกมันดำนาเกี่ยวข้าว
ดำนาเกี่ยวข้าวก็เฮ็ดเป็น
พายทาน
หายทานก็เป็นอีกโอ้ย
เรียนหนังสือกับปึกปึก
<laughs> ก็มาว่าแนวนั้นน่ะ
เรียนหนังสือกับปึก
เพิ่นน้องบ่หาบ่จักสนะอา
บัดแต่ป.5 ยังขนาดม.1จะแท้ก็
ว้าว
อย่าไปเสือ
คั่วไก่เด้อ
อย่าไปเสือมันนะ
อาหารแดง
อีแก้วมันเสือจื้อบ่ได้
น้องแก้ว บันไลครับเพจเพิ่นฝากติดตามเพจเพิ่นนำเด้อนี่ คั่วไก่ก็เป็น เฮ็ดเป็นหมดกูอย่างครับนี่
ยกเว้นสิ่งที่เฮ็ดบ่เป็น
นี่น้องฝนบันหน้าครับ
หวานนะ
หันหน้าขึ้นมาเลยโอ้ย หันหน้ามา
โอ้ยพ่อน้ำบ่ทันอาบนี่
โอ้ย
บ่เป็นหยัง น้ำบ่อาบใจเราก็สะอาดก็พอ
เฮาก็ธรรมศาสตร์เนาะแก้ว
แม่น
น้ำบ่อาบก็ยาขอแต่จิตใจสะอาดก็พอ
โอ้ย ของเรามันธรรมชาติเราสวยธรรมศาสตร์มันไปซีเรียสหยัง
ก็อยากให้เจ้าเห็นสภาพข่อยปั้นมัดมาว่านี่นะ
มันเป็นหยัง
สกมกเลยแบบนาคือมีสันดานแหละโด
บรรยากาศดีกว่าครับนี่ตอนแรกครับ
สิทิมใส่อันนั้นก็บ่ได้ยังให้กลัวทุกอย่างมาให้คือบ่ทิมใส่กระซ้ำหน่อย
เนี่ย
นี่ครับกำลังฝัก
นะ
ไก่มัน
แต่เอาทานได้กระสอบข้าวได้ด้วยนี่
อ่า
แต่เบิ้งนิดหน่อยสามารถเฮ็ดอยากดู
โอ้เก่งเก่งนี่แหละเดี๋ยวให้ค่าขนมมื้อ
เป็นนะ
เดี๋ยวเอาเงินไปกินขนมมื้อเนาะ
เขาเฮ็ดล่างช่วยปลูกมันเกี่ยวเขา
ขนมหมูบ่ใส่ไก่
โอ้นี่ก็ผู้บ่าวอัน
จะผ่าน บ่
15
เรือจะผ่าน
นะฮะ
ให้มันไปโหลดให้มันไปโหลดโอ้ย
บักม่วงไปได้เด้อ
การเดะจ้างเพิ่นตะบะฝ่ายมัน
ฮะ
จ้างเพิ่นตะบะ
ผู้ได้ไป10นะ
10,000อะไรก็ยังให้มันมาแล้วหัน
ให้พ่อหยกไปซื้อยาสูบ
อีพ่อมาสมอง
ให้เรา
บ่ไอ้ให้มันอยู่หน้าไงไอ้เติมน้ำมัน
สองห่อหา
เติมน้ำมัน3,000โอ้30มันบ่
แต่เท่าไหร่ละวันนี้เงิน
ได้10 2 พัน
เอาอ้วนเอาไปนะ
โอ้ยอ้วนมาซ่านนี่
อ้าวให้ขอชื่ออ้วน
มันมาบ่ให้ข่อยเอิ้น
ไฟไหม้อันหัวเด้อเนอะ ลูก ฮะ ไม่ยังคือทานคือเหี่ยงดิเถอะ
ว่าผู้สาว
โสด
ฮะ
ใช่
เอาสนใส่บ่
มันจังทันจ้ะ
กูเลยพ่อผัด
โอ้
ครับนี่บ่มี
น้องยังนี่ น้องยังนี่
ทำแพง
คำแพง ซื้อน้องคำแพงบ่โอ้โอ้มือคือขาวเลย
คำแพงแดงหน่อยหน่อยบ่ซื้อแดง
อืม บรรยากาศอยู่เถียงครับโอ้บรรยากาศอยู่ทั้งขั้วอยู่ทั้งขั้วบนเถียง
กินหอดเตียง
คิดแต่ว่าเถียงอยู่เลยได้อ่านอีนี่เลยคิดว่าอยู่เถียงตลอดเลยอยู่
เปลี่ยนไปแล้วว่าเทียงหนา
ฮะ
เทียงหนาไปจะได้ที่ไปว่าเนี่ย
ไอเห็นแต่เฮ็ดขั้วใหม่นะแต่ว่าตรงเก่าน่ะบ่ขึ้นไปแล้ว
ยังบ่ขึ้นไปทั้งเทียงบ่
บ่แล้วนึกว่าไปหอดปวดหัวงอกหอดหมดนอนตายอยู่แขนดิ
เมื่อยเฮงหมดเลย
เออ
ไปจังหนูหุ่นทางพี่อาขี่รถจักร
ฮะ
หุ่นทางขี่รถจักรค่ะ
บ่บันไดบางอันนั้น
จะไปทางได้
บางอันนี้อันพายเขาไปทางอันหน้าเพื่อนแอร์
โอ้แม่กันแม่นแน่นอน
เออ
เขาเที่ยวทางเส้นใหญ่แบบคือปะแขกไปอันนั้นเลย
มันว่าอันมันจำทางบ่ได้มันว่าไปทางนั้นนะบักเท่งมากมากโอ้ยง่ายง่ายอันสะพานนี่ก็ลงง่ายไอ้ว่าโอ้ยสฝนมันด่านหยัง
บ่ข่อยย่านเจ้าขับรถแบบมันบ่มีทางมาจอด
โอ้ยไอ้แตะกอนนี่เด็กแว่นนี่แตะกอนนี่
แล้ว
น้ำปากทางนี่มีแต่ไอ้นะทางอยู่ทางนี้
จะไปขี่ผูกว่า
นี่ครับน้องสาวกำลังเฮ็ดไก่ครับโอ้เก่งหลายน้องเกีย
มือนะผมกลัวตามตัว
อีกแล้วพี่น้อง นี่
ซอเสือ ซอซา
เอาซอเสือกันนี่บ่
ซอเสือ โอโอ โอหาน
หอ
มันมีแต่
หอยก็หอหาน
หานแบบโคยาวๆ
โอ้หอหาน นี่ยังเอาอะก็เอาไม้ก้อยก็
หั่นน่ะ
กอไก่ขอขวดบ่ยังก็
กอไก่กอไก่กอกล้วยงองูจะออกซอเสือซอสา
เดี๋ยวเอาจะฆ่าเนี่ย
บอแบะปอ
ป่าปอป่า
ปอปลา
เขาเพิงเขาเพิง
พอเบิงฟอฝน
แมนพ่อผู้
พ่อผู้
พ่อไผ่
ฟอไฟ
แมน แล้วก็หม้อแมว
หม้อแมวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ้อโอ้
ฮะ
อ้อโอ้
อโอก็มาอีกเออ เกาเหลาครับเกาเหลา นี่ หาน้ำมันเดือดก็พี่น้อง เกาเหลาลูกชิ้นครับนี่
บุโกะกะเห็ดอีก
เอียง